โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวินัย Roblox แบบพิทโกนะครับโอเคแบบพิทโกเนี่ยมันได้มีอัปเดตมาใหม่นะครับซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยเหมือนจะให้เราตีกล่องนั่นเองครับซึ่งเป็นกล่องแบบบอสเลยนะครับ แบบมันเขียนบอสนะ กล่องอะไรไม่รู้เป็นบอสเฉยนะครับอ่ะเหมือนจะให้เราตีกล่องไปเรื่อยๆแล้วเป็นการเพิ่มแบตหรือโชคนั่นเองครับ คือผมยังงงกับอัปเดตอยู่เลยว่ามันคืออะไรนะครับ เนี่ย0%นะครับ ถ้าเราตีกล่องเนี่ยโอกาสออกของตัวยักษ์มันน่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ซึ่งตัวยักษ์ของอัปเดตนี้ก็คือแมวกล้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวนะ ใช่ปะวะไม่รู้จะแมวกล้วยแหละนะครับมันหน้าปกมันเหมือนดี เลยเรียกแมวกล้วยแม่งนี่แหละ นะครับ แล้วก็นี้ mastery ไม่รู้เพิ่มมาใหม่หรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งเห็นว่ามันเหมือนจะมาใหม่มั้ง นะครับน่าจะมาใหม่แหละนะครับเพราะผมเพิ่งเห็นด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้เลย น่าจะมาใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองครับ mastery ก็คือเนี่ย สมมติอยากเพิ่มเลเวลของเงินเราก็ต้องตีกล่องเงินตีกองเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อันนี้ตกปลาก็ต้องไปตกปลา ส่วนอันนี้เป็นพวกเหมืองก็ต้องไปขุดเหมืองอันนี้ เป็นการสุ่มสัตว์นั่นเองนี่ฮะ ซึ่ง mastery ในเกมเนี่ยยังมีแค่นี้อยู่นะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้าเดี๋ยวก็เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวจะลองตีกล่องแตกดูนะครับ ซึ่งผมเคยตีกล่องแตกไปหลายรอบแล้วแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่เพิ่มสักทีผมก็ยังงงว่ามันคืออะไรนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ไปหาดูอีกทีเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตีมันจบๆก่อน แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนี่ครับ drop โคตรเยอะ drop เป็นพวกบูทแอปเปิลผลไม้ต่างๆนะครับ drop มันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดู tycoon บ้างดีกว่ามันเพิ่มอะไรมาเปล่า เอาเรียบร้อยครับ tycoon เอาออกไปแล้วฮะ อ้าวแล้วกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย กลายเป็นที่ craft บูทโอ้เรียบร้อยฮะกลายเป็นอะไรแล้วไม่รู้ เฮ้ยนี่ 1,000 โลขอรับก่อน รับมาดิ บึ้มกือเฮือ อันเนี้ย อันนี้เป็นที่ craft บูท ช่างมันครับ มันมีอะไรอัปเดตคือเพิ่มมาเปล่าวะผมไม่รู้เอ้ยอันนี้คือป้ายอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ น่าจะเกี่ยวกับอันนี้ปะอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมลืมไปเลยว่าตรงนี้มันมีอะไรให้กดด้วย แล้วผมจะหาจากไหนวะ คือผมต้องตีกล่องไปเรื่อยๆ แล้วมันแบบมันจะมีโอกาส drop งี้เหรอ แล้วผมก็ต้องเอามาวางไว้ อ๋อ โอกาส drop น่าจะยากอยู่นะครับ เพราะว่าตอนอัปเดตมาใหม่เนี่ยผม AFK ไปค่อนข้างนานนะครับ แต่มันแทบไม่ drop เลยนะฮะ เออ น่าจะโอกาส drop เนี่ยน่าจะยากเลย ถ้า drop แล้วก็ต้องเอามาใส่ในไข่หรืออะไรไม่รู้นะครับในนี้ ใส่ไปก็ซึ่งผมไม่มีนั่นเองครับ โอเคนะครับ อะไรอะทำไมท้องฟ้ามันเบลอร์งี้วะ เดี๋ยวนะ คือถ้าท้องฟ้าขึ้นแบบพวกฟ้าผ่าอย่างนี้คือเราต้องรีบตีกล่องปะ อ๋อคุณดู คือมันจะมีอีเวนต์เป็นฟ้าผ่าช่วงพายุอ่ะนะครับ ดูดิ ผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เห็นไหม อีเวนต์มาปุ๊บคือสุ่มได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับสายฟ้า แบบเป็นพวก storm อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เข้าใจละ แต่ก็ยังไม่ได้ลึกๆมากนะครับ แต่พอเข้าใจอยู่ถ้ามันท้องฟ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราจะสุ่มได้แต่ตัวอีเวนต์ของมันนั่นเอง โอเค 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 ไม่รู้ละนะครับ เดี๋ยวนะ Lightning Potion ถ้าผมจะ craft ขวดได้ ผมต้องใช้สายฟ้า15อัน เอ้ย ต้องรีบตีกล่องเว้ย ไปไปไป ผมขออนุญาตตีกล่องหน่อยก่อนนะครับ มีคนช่วยตีอยู่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะ เออ อัพอะไรดีวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ช่างแม่งอัพให้หมด อัพมั่ว เรียบร้อยครับ ตังค์หมด อีกแล้ว โหแล้วดูท้องฟ้าดิโคตรโคตร 4K อ่ะ <laughs> เอาแล้วมันถือหนังสติ๊กทำไมเนี่ย เอา มายิงกล่องเหรอวะ เอาเรียบร้อยครับ หายไปแล้วนี่ครับ กลับมาเป็นปกติแล้ว โอ้ เดี๋ยว ขอตีกล่องให้จบก่อน ไม่รู้ถ้าตีกล่องจบปุ๊บมันจะ drop อะไรเปล่า เดี๋ยว แม่งมันเลยจะแตกว่าได้กล่อง มา มากดตอนนี้กดรัวๆ <laughs> กดแทบรัว อ่ะไก่แตกอะกล่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอไปก่อน เรียบร้อยจะแตกเลยอุ้ยแตกก็ที่เยอะแค่300อ่ะ แล้วผมจะไปเช็คดู สรุปแม่งก็ drop แต่พวก potion พวกผลไม้ไม้ผมดีจริงๆให้ผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอ ไปหาดูพวกคลิปก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันคืออีเวนต์อะไร งงจัดเลยนะฮะ <laughs> เอาโยนดูคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นั่นแหละอัปเดตนี้ งงมากฮะ คือเดี๋ยวผมต้องขอไปศึกษาอัปเดตก่อนนะครับว่ามันคืออัปเดตอะไร เป็นอัปเดตพวกสายฟ้า แล้วถ้าผมอยากจะเอามา boost อย่างเงี้ยต้องหาสายฟ้ามาจากไหน ต้องตีกล่องเฉพาะหรือเปล่า นะครับ พอตีกล่องเนี่ยก็ไม่ drop สักที เอ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่ไม่อันนี้เป็นป้ายเฉยเอาโอเคคุณดูคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วมั้งนะครับอุ้ย นี่ รู้เมื่อกี้ผมเห็นขึ้นสายฟ้ามัน drop เดี๋ยวนะ ขอไปดูก่อนอ๋อนี่ไง drop มา2อ๋อเดี๋ยวมันก็มาเองแหละมั้งนะครับต้อง AFK ไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆเอาโอเคคุณดูนั่นแหละ พูดหลายรอบแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย